วันนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้การใช้งานเครื่อง ISC สองสามศูนย์ F ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของเครื่อง ISC สองสามศูนย์ F กันนะคะ กำลังการผลิต สามสิบ ลิตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องซอฟต์เสิร์ฟ สาม หัวจ่าย ทำได้ครั้งละ สองรส หนึ่ง ทูโทน แยกช่องการทำงานซ้ายขวา สามารถปิดล้างหรือเปิดใช้งานฝั่งเดียวได้ ความจุอ่างขนาด เก้าจุดห้า ลิตร มีใบกวนด้านบนคอยกวนให้น้ำไอติมไม่แยกชั้น กระบอกปั่นออกแบบมาใหม่ ให้ไม่มีช่องว่าง ช่วยลดการเกิดแบคทีเรีย ทำความเย็นเร็ว สิบ นาทีพร้อมขาย มีโหมด standby สามารถค้างไอศกรีมไว้ในเครื่องได้สูงสุด สอง คืน ข้อควรระวัง เนื่องจากคอมเพรสเซอร์มีขนาดใหญ่ การทำงานจะทำให้มีความร้อนสูง เหมาะกับการใช้งานในห้องแอร์มากกว่านะคะ มาดูขั้นตอนการประกอบกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ทาวัสลีนที่ลูกยางแกนปั่นแล้วสวมเข้าเครื่อง จากนั้นประกอบแกนกลางเข้าแกนปั่นนะคะ และทาวัสลีนที่ใบปาดนะคะ จากนั้นนะคะ ให้สวมใบปาดเข้ากับแกนปั่น สังเกตดูดีๆนะคะ เราจะมีอยู่สองฝั่ง อันนี้จะเป็นฝั่งตัวหนังสือนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีตัวหนังสือนะคะ ให้เราเอาฝั่งที่มีตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะคะ แล้วประกอบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นสวมเข้าเครื่องนะคะ ย้ำนะคะ จะต้องมีตัวหนังสือขึ้นข้างบนเท่านั้นนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วนำประกอบเข้าเครื่องนะคะ จากนั้นเรามาประกอบชุดหน้ากากกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่หัวดาวเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาประกอบกระบอกกดเข้ากับโอริงกันนะคะ ตัวกระบอกกดจะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบโอริงเดี่ยวและแบบโอริงคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบในส่วนของตัวโอริงเดี่ยวกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นโอริงเดี่ยวค่ะ ประกอบเข้าไปเลยนะคะ โอเค โอริงเดี่ยวนะคะ ในหนึ่งกระบอกจะมีอยู่สองชิ้นนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ สำหรับตัวโอริงเดี่ยวนะคะ เราจะเอาไว้ที่ด้านข้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาประกอบโอริงคู่กันนะคะ ลักษณะของโอริงคู่จะเป็นแบบนี้นะคะ ประกอบเข้าไปเลยนะคะ สำหรับตัวโอริงคู่นะคะ เราจะเอาไว้ตรงกลางนะคะ ประกอบเสร็จเราจะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอาโอริงนะคะ ทากับวัสลีนนะคะ ตัวที่เราประกอบเสร็จนำมาทากับวัสลีนได้เลย ทาทุกตัวนะคะ ทั้งโอริงคู่และโอริงเดี่ยว และหลังจากนั้นนะคะ นำมาประกอบเข้ากับชุดหน้ากากได้เลยนะคะ สังเกตนะคะ การที่เราจะเสียบลงในชุดหน้ากากนะคะ เราดูร่องนะคะ เราจะให้ร่องนะคะ อยู่ตรงด้านข้าง ให้ทางร่องอยู่ตรงด้านข้างนะคะ ไม่ให้ร่องขึ้นข้างบนนะคะ ลักษณะนี้ เสียบแบบนี้ทั้งสามอันนะคะ แต่ว่าให้สังเกตดีๆว่าที่เป็นตัวโอริงเดี่ยวให้เราเอาไว้ด้านข้างนะคะ และส่วนโอริงคู่เห็นไหมคะ เราไว้ตรงกลางค่ะ เสียบเข้าไปเลย จะได้มาลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่โอริงใหญ่ ทั้งสองชิ้นนะคะ ตรงในร่องนี้ได้เลย กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะคะ หลังจากนั้นในส่วนของตัวชุดหน้ากากนี้นะคะ ให้เรานำมาประกอบกับตัวเครื่องได้เลยค่ะ ใช้น็อตตัวนี้นะคะ สี่ตัวนะคะ ขันยึดไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราขันพอตรึงมือนะคะ ลักษณะการขันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขันฝั่งตรงข้ามกันนะคะ จะได้ลักษณะนี้เข้ามานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ตัวคันโยกเข้าไปนะคะ วิธีการใส่ให้ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะคะ จับแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ เสียบลงไปให้ตรงร่องแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสามชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่คือเหล็กล็อกตัว L นะคะ ไว้สำหรับล็อกตัวคันโยกนะคะ เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลองทดสอบที่ตัวคันโยกนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะคือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาประกอบถาดรองกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สังเกตนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ สามร่องนะคะ และตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยึดของเขานะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นตัวนี้นะคะ ให้เอาใส่เข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำใบกวนนะคะ ใส่ประกอบเข้าเครื่องได้เลย ใส่ลงไปให้ตรงร่องนะคะ ลักษณะร่องจะเป็นแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อรีเช็คอุปกรณ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเปิดเครื่องนะคะ แล้วดูไฟปุ่มสีน้ำเงินนี้นะคะ ถ้าไฟสีน้ำเงินดับจนหมดแล้วนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม watch อันนี้นะคะจะเป็นการรีเช็คอุปกรณ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราสังเกตอยู่นะคะ ตรงท่อน้ำทิ้งนะคะ ถ้าหากว่ามีน้ำออกมาจากตรงนี้นะคะ ให้สันนิษฐานได้เลยนะคะ ว่าเป็นที่ลูกยางแกนปั่นนะคะ ให้กดน้ำออกมาก่อน แล้วรีเช็คที่ลูกยางแกนปั่น ถ้าหากมีน้ำออกมาจากตรงนี้นะคะ หรือว่าจากตรงนี้นะคะ ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะคะ ว่าเกิดจากโอริงคู่หรือโอริงเดี่ยว ให้กดน้ำออกมาให้หมดก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปรีเช็คที่ตัวโอริงคู่หรือโอริงเดี่ยวนะคะ แต่หากว่าถ้ามีน้ำนะคะ ซึมออกมาจากบริเวณนี้นะคะ จะเป็นที่โอริงใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นที่ตัวน็อตสี่ตัวนี้เราขันไม่แน่นนะคะ ให้เราลองขันน็อตตรงสี่ตัวนี้ก่อน ให้พอตรึงมือนะคะ ถ้าหากว่าน้ำยังไหลอยู่ ให้กดน้ำออกมาให้หมดก่อน แล้วไปรีเช็คที่ตัวโอริงใหญ่ค่ะ และนี่คือการรีเช็คอุปกรณ์ก่อนการใช้งานค่ะ trick นะคะ การที่มีน้ำรั่วไหลอาจเกิดจากลูกยางเสื่อมสภาพ ขาดหรือปลิ้น แต่ถ้าหากว่าลักษณะนี้นะคะ แปลว่าเครื่องพร้อมใช้งาน สามารถกดน้ำเปล่าออกมาได้เลย และเทน้ำไอติมลงไปในอ่างได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำไอติมเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดปุ่ม wash กันนะคะ เพื่อไล่อากาศไปเลยค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่ม wash ไปแล้วนะคะ เรารอประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วกดไล่อากาศได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดไล่อากาศแล้วนะคะ เทน้ำไอติมนะคะ กลับลงไปสู่ที่เดิม จากนั้นนะคะให้เราใส่ท่ออากาศลงไปนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีลูกเดือยตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ให้หันฝั่งนี้ออกทางหน้าเครื่องนะคะ ไปกันเลย หลังจากที่เราใส่ท่ออากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาอ่างได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง หลังจากที่เราได้ทำการปิดฝาแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องรันการทำงานได้เลยค่ะ โดยที่เราจะกดปุ่มออโต้นะคะ เครื่องจะทำงานประมาณ สิบ นาทีแล้วพร้อมขาย เดี๋ยวเราจะมารู้จักฟังก์ชันการทำงานของเครื่องกันค่ะ ไปกันเลย ปุ่ม up ปุ่ม down ไว้สำหรับเพิ่มลดอุณหภูมิของค่าไอศครีม ปุ่ม cycle เปรียบเสมือนกระบวนการรีการทำงานของเครื่อง standby เมื่อต้องการเก็บน้ำไอศครีมไว้ข้ามคืน auto ปุ่มทำความเย็น Wash ล้างทำความสะอาด Off ก็คือปิดการทำงาน Mix Low แสดงสถานะเมื่อน้ำไอติมต่ำกว่าระดับเซ็นเซอร์ Ready ปุ่มพร้อมใช้งาน และนี่ก็คือหน้าจอแสดงสถานะการทำงานค่ะ และหลังจากที่เครื่องทำความเย็นแล้ว สิบ นาที ไอศกรีมก็จะสามารถกดพร้อมขายได้เลย ขั้นตอนการล้างเครื่อง หนึ่ง ดึงท่ออากาศออกจากรูน้ำลง สอง ปิดฟังก์ชันการทำงาน แล้วเปิดฟังก์ชัน Wash แล้วเทน้ำออก สาม ใส่น้ำเปล่า กดปุ่ม Wash แนะนำให้ปั่นทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อล้างคราบไอติมที่อยู่ในเครื่อง สี่ กดน้ำเปล่าออก แล้วเติมน้ำเปล่าใหม่ลงไป โดยผสมน้ำยาล้างขวดนมลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดก็พอ จากนั้นใช้ผ้าฟองน้ำเช็ดทำความสะอาดด้านบนอ่างให้ทั่ว ห้า กดเอาน้ำเปล่าออก และใส่น้ำเปล่าเข้าไปใหม่ เพื่อล้างคราบน้ำยา จากนั้นให้กดเอาน้ำออกให้หมด แล้วกดปุ่ม off หก ปิดเครื่อง และถอดอุปกรณ์ตัวเครื่องออกมาล้าง โดยเริ่มจากขันน็อตล็อกหน้ากากออกมาก่อน แล้วถอดชุดหน้ากากออก จากนั้นนำแกนปั่นออก อย่าลืมใช้มือประคองไว้ กันใบปาดหล่นด้วยนะคะ และสุดท้ายนำลูกยางแกนปั่นออก เมื่อถอดอุปกรณ์ออกมาหมดแล้ว เราก็จะมาล้างทำความสะอาดกัน อย่าลืมถอดโอริงออกจากกระบอกกดด้วย แนะนำว่าอย่าใช้อุปกรณ์ที่เป็นของมีคม ให้ใช้ชุดงัดโอริงที่มากับตัวเครื่องเท่านั้น เมื่อถอดโอริงแล้วก็จะเริ่มทำการล้างได้เลย โดยใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจาน ล้างทำความสะอาดให้ทั่ว อย่าลืมใช้แปรงขัดที่แถมไปกับเครื่องขัดทำความสะอาดตามซอกด้วยนะคะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่สองแบบ แบบ Gravity ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และแบบ Air Pump ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่น จัดส่งพร้อมติดตั้งและสอนใช้งานฟรีทั่วประเทศ สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง ปีแบบ onsite เท่านี้ยังไม่พอ เรายังมีผงไอติมแถมให้อีก ยี่สิบ ถุง พร้อมเครื่องกันไฟกระชากอีกจำนวน หนึ่ง เครื่อง มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท สนใจติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย